ต่อไปก็เชิญคุณประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนกระบี่ครับวันนี้ขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งคสช.ที่รองศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุและคณะจากพรรคประชาชนเป็นคนเสนอยกเลิกคำสั่งทั้งสามคำสั่งนะครับท่านประธานครับที่มาของร่างพระราชบัญญัติเนี่ยทุกวันนี้กลายเป็นว่าไปเทียบเคียงเทียบเท่าคำสั่งคสช.ที่มาจากคณะปฏิวัติซึ่งลงนามโดยพลเอกคนหนึ่ง กลายเป็นว่าคำสั่งคสช.มีลักษณะเทียบเท่าพระราชบัญญัติ ซึ่งขัดหลักสากลขัดหลักวิธีคิดโดยธรรมชาติโดยทั่วไป ถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการรับรองสถานะคำสั่งก็มาจาก นักกฎหมายใช่ไหมมาจากฝ่ายตุลาการใช่ไหม มาจากกลุ่มคณะบุคคลที่ฝักใฝ่เผด็จการที่ชัดเจนใช่หรือไม่ วันนี้ผมก็ต้องมารณรงค์เรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับว่าคำสั่งคสช.ฟังแล้วเหมือนเป็นพระเอกนะครับรักษาความสงบ แต่หลังจากปฏิวัติเป็นเผด็จการแล้วเนี่ยอะไรตามมาครับ มีการจับกุมมีการยัดเยียดข้อหามีติดตามสสหลายคนวุ่นวายไปหมด เรื่องแบบนี้ต้องอภิปรายพาดพิงไปถึงนะครับว่าที่มาของคำสั่งเนี่ย ยกโดย ทหารไม่ได้ครับผมยังมีความเชื่อว่าคำสั่งที่ออกมาทั้งสามคำสั่งเนี่ยมาจากข้าราชการในกระทรวงสมคบคิดกับบรรดา กลุ่มเผด็จการที่มาจากทหารเพื่อยึดอำนาจในกระทรวง ผมไม่เชื่อว่าทหารอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะคิดได้ที่จะยกเลิกคำสั่งของเดิมยกเลิกพรบของเดิม และใส่คนของตนซึ่งสาระสำคัญต่างๆก็คือเรื่องของสัดส่วนการเป็นคณะกรรมการของข้าราชการครูในทั้งสามคณะสี่คณะ ผมจึงมีความเชื่อว่า ที่มาของคำสั่งมาจากข้าราชการเผด็จการในกระทรวง วันนี้ต้องอภิปรายพาดถึง ผมจึงต้องมารณรงค์แล้วครับว่าวิธีคิดความเป็นนักประชาธิปไตยถ้าคนเป็นครูยังคิดไม่ได้ ผมมีตัวอย่างเทียบเคียงครับท่านประธานครับ วันนี้ถ้ากลุ่มสสอย่างพวกเราไปจัดกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียนในสถานศึกษา กลับถูกผู้บริหารครูปิดกั้น อ้างว่า ไม่เป็นกลาง มันจะเป็นกลางถูกต้องครับการเป็นกลางคือให้ทุกฝ่ายเข้าไปใช้สถานที่ศึกษาเพื่ออธิบายความเป็นประชาธิปไตยเพื่อไปสื่อสารกับกลุ่มเยาวชน กับครูต่างๆได้แต่กลายเป็นผู้บริหารครูเนี่ย ไม่เข้าใจประชาธิปไตยต่างหาก ผมต้องมารณรงค์นี้เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับ เรื่องของสาระที่จะต้องไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการเนี่ย เราคิดว่าเราพูดจากันได้ ในกรรมาธิการที่จะแต่งตั้งขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นสัดส่วนของผู้ประกอบวิชาชีพสำคัญมากครับ ซึ่งจะต้องมีความมากพอที่จะต้องแก้ไขปัญหาการจะมาอ้างเรื่องต่างๆที่ผ่านมาว่าให้ สมกับสถานะต่างๆในปัจจุบันอันนี้ก็เห็นด้วยครับ แต่ในความเป็นจริงในเรื่องของสัดส่วนกรรมการในวิชาชีพเนี่ย ครูต้องมีสัดส่วนมากกว่าแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอธิการบดีนะครับคณะบดี ที่ถูกกีดกันออกไปตามคำสั่งคสช.อัปยศจากทหารเผด็จการต้องถูกลบออกไปครับท่านประธานครับ นี่คือกฎหมายที่ปิดปากครูจากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่น่าอับอายซึ่งขัดหลักการประชาธิปไตยเขามาจากคณะปฏิวัติเพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกแล้วนะครับว่าคณะปฏิวัติเนี่ยยัดข้อหาจับคนขังคุกมากมาย เราไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ข้าราชการต้องมีความเข้มแข็ง ฝ่ายตุลาการนักกฎหมายต้องยืนหยัดครับโดยเฉพาะรัฐสภาหรือแม้กระทั่งสถาบันพระปกเกล้าในอนาคตที่ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย ต้องไปส่งเสริมความรู้ในทุกๆสถานการณ์ในทุกๆโอกาส สุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมต้องสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัตินี้เพื่อแก้ไข เพื่อให้เห็นว่าประเทศนี้ คำสั่งคสช.ซึ่งมีที่มาไม่ถูกต้อง มีที่มาจากกลุ่มคณะปฏิวัติถือปืน มายึดอำนาจ ผิดหลักการประชาธิปไตย เราต้องล้มล้าง เพราะครูของเรานะครับ เป็นโค้ช เป็นผู้อำนวยการแห่งการเรียนรู้เป็นผู้กระตุ้น สร้างสภาวะแรงบันดาลใจให้นักเรียนผมไม่ต้องบอกว่าครูสำคัญยังไงครับเราเติบโตมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะครูตั้งแต่พ่อแม่ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนเราให้ความสำคัญแน่นอนครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับความสุขของครู คือความสุขของนักเรียนที่จะให้การศึกษาไทยเจริญรุดหน้าเทียบเคียงให้ประเทศอื่นมาดูงานประเทศเราบ้างครับ ขอบคุณครับ